สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดเรื่องหลักธรรมสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ คือปฏิจจสมุปบาทเอ่อทำความเข้าใจกันค่ะว่าสุขหรือทุกข์ที่เกิดในใจเราเนี่ยมันมาจากไหนแล้วมันจะดับไปได้ยังไง
ครับ ก็คือเราจะมาดูกระบวนการเกิดดับของสุขทุกข์ โดยเฉพาะบทบาทของเออสิ่งที่เรียกว่าอายตนะ
อายตนะ
ครับ ช่องทางการรับรู้ทั้ง หก ของเรา ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ และก็อีกอย่างคืออวิชชา
อวิชชาความไม่รู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความไม่รู้ ซึ่งเนื้อหาบอกว่าสำคัญมาก เป็นรากฐานเลย
ในเนื้อหามีเปรียบเทียบไว้น่าสนใจดีนะคะ บอกว่าการมีอายตนะก็เหมือนเรามีมือ
อ่ะฮะ
ก็เลยหยิบจับได้ มีเท้าก็เลยเดินได้ พอมีอายตนะเอ่อก็เลยเกิดการสัมผัส
ครับ ผัสสะ
ใช่ค่ะ ผัสสะหรือการกระทบ ซึ่งตรงนี้แหละที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มที่จะนำไปสู่สุขทุกข์ภายใน
ถูกต้องครับ ผัสสะการกระทบทางอายตนะเนี่ย เป็นเหมือนประตูแรกเลย
ค่ะ
พอมันมีการรับรู้ มีการกระทบเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง หรือเอ่อใจนึกคิดก็ตาม
อืม
มันก็จะเกิดสิ่งที่ตามมาคือ เวทนาครับ
เวทนาก็คือความรู้สึก
ครับ ความรู้สึกสุขทุกข์ หรือว่าเอ่อเฉยๆกลาง
ประเด็นเรื่องผัสสะนี่เอ่อมีการเน้นย้ำด้วยนะคะว่า
ๆอืม
ไม่ว่าเราจะมองเรื่องกรรมว่ายังไง
ครับ
สุขทุกข์จะเกิดจากเราทำเอง คนอื่นทำให้ หรือเกิดขึ้นมาเองอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่การจะรับรู้สุขทุกข์ได้เนี่ยต้องอาศัยผัสสะเสมอ
ใช่ครับ เป็นเงื่อนไขเลย
ถ้าไม่มีผัสสะก็รับรู้ไม่ได้
จุดนี้สำคัญมากครับ มันชี้ว่าประสบการณ์สุขทุกข์ของเราเนี่ย มันต้องผ่านช่องทางพวกนี้เสมอ ทีนี้ปัจจัยที่มันลึกลงไปอีกที่ขับเคลื่อนกระบวนการนี้ ตามเนื้อหาก็คือ อวิชชา
ความไม่รู้
ครับ ความไม่รู้ความไม่เข้าใจตามเป็นจริง
แล้วเอ่อความไม่รู้หรืออวิชชาเนี่ยมันไปสร้างสุขทุกข์ได้ยังไงคะ มันดูเป็นนามธรรมจังเลยค่ะ
ครับ เนื้อหาอธิบายว่าอวิชชาเนี่ยแหละครับ เป็นเหมือนเอ่อพื้นฐานเลยที่ทำให้เกิดเจตนาขึ้นมา
เจตนา ความจงใจ
ใช่ครับ ความจงใจความคิดปรุงแต่งต่างๆ ทั้งทั้งกายวาจาแล้วก็ทางใจ ซึ่งเจตนานี่เองครับที่มันก่อให้เกิดสังขาร
สังขาร
ครับ สภาพปรุงแต่งหรือถ้าจะมองง่ายๆก็คือ การกระทำทั้งกายวาจาใจ ที่เรียกว่ากายสังขาร วจีสังขาร มโนสังขาร
อ๋อค่ะ
ซึ่งสังขารพวกนี้นะครับ คือตัวที่นำไปสู่ผลก็คือสุขหรือทุกข์ภายในนั่นเอง
ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวหรือจะเกิดจากข้างในหรือข้างนอกก็ตาม
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า เพราะไม่รู้ก็เลยเกิดความคิดการกระทำที่นำไปสู่ผลต่างๆ แล้ววงจรนี้มันดำเนินต่อไปยังไงคะ เห็นว่ามันต่อเนื่องกันยาวเลย
ครับ กระบวนการนี้คือปฏิจจสมุปบาท เป็นเหมือนวงจรลูกโซ่เลยครับ พอมีอวิชชาเป็นพื้นฐาน ก็ทำให้เกิดสังขาร
ค่ะ
สังขารก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ การรับรู้ขึ้นมา
วิญญาณการรับรู้
ครับ เนื้อหาเปรียบเทียบว่า การคิดนึกหรือว่าการมีใจฝังลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่เรียกว่าอนุสัยเนี่ย
อืม อนุสัย
ครับ มันเหมือนกับการสร้างอารมณ์ หรือเป็นอาหารหล่อเลี้ยง ให้วิญญาณได้ตั้งอยู่แล้วก็เติบโตขึ้น
หมายความว่าวิญญาณหรือการรับรู้เนี่ย มันต้องการสิ่งหล่อเลี้ยงเหมือนอาหารเลยหรือคะ
ใช่ครับ ตามนัยยะในเนื้อหาเป็นแบบนั้นเลย เมื่อวิญญาณมันรับรู้อารมณ์นั้นๆ แล้วก็เจริญขึ้น ก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป
นามรูปคือจิตใจกับร่างกาย
ครับ ส่วนที่เป็นจิตใจ นาม และร่างกายรูป พอมันมีนามรูปขึ้นมา ก็ต้องมีสลายตนะ
สลายตนะก็คืออายตนะทั้งหกที่เราพูดถึงตอนแรก
ใช่แล้วครับ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่สมบูรณ์พร้อมทำงาน
อ๋อ วนกลับมาที่อายตนะอีกครั้ง แล้วจากตรงนี้วงจรก็วนกลับไปที่เดิมหรือยังไงคะ
ถูกต้องครับ พอมันมีสลายตนะ ก็ย่อมเกิดผัสสะอีก การกระทบกับสิ่งภายนอก
ค่ะ ผัสสะ
พอมีผัสสะก็เกิดเวทนาตามมา ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ
อืม
ซึ่งจุดนี้สำคัญนะครับ เพราะพอมีเวทนา โดยเฉพาะสุขเวทนาทุกขเวทนาเนี่ย มันมักจะนำไปสู่ตัณหา
ตัณหาความอยาก
ครับ ความทะยานอยาก อยากได้สุข อยากหนีทุกข์ อะไรแบบนั้น
จากความรู้สึกไปสู่ความอยาก
ครับ
แล้วความอยากนี่มันพาไปไหนต่อคะ
ตัณหามันก็นำไปสู่อุปาทานครับ
อุปาทานความยึดมั่น
ใช่ครับ ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่า นี่ของเราตัวเรา พอมีความยึดมั่นมากๆเข้า ก็ก่อให้เกิดภพ
ภพ
ครับ ภาวะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็นำไปสู่ชาติคือการเกิด
การเกิด
และสุดท้ายก็ตามมาด้วยชรา มรณะ ความแก่ความตาย แล้วก็รวมถึงเอ่อโศกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสะอุปายาสะ
โอ้โห ยาวเลยนะคะ
ครับ ความเศร้าโศก คร่ำครวญ ทุกกายทุกใจ ความคับแค้นใจทั้งปวง เนื้อหาเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่เลยครับ ที่พอได้อาหารทางราก ก็ย่อมโต เติบโตดำรงอยู่ไปเรื่อยๆ
เป็นวงจรที่เอ่อดูซับซ้อนแต่ก็ต่อเนื่องกันจริงๆนะคะ ฟังดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงยากจัง แต่ว่าเนื้อหาก็พูดถึงการดับทุกข์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีทางออกในทางตรงกันข้ามเลย ถ้าเราเท่าทัน คือไม่คิด ไม่ดำริ หรือว่าไม่มีใจฝังลงไปในอารมณ์ต่างๆ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าไม่มีอาหารหรือไม่มีสิ่งหล่อเลี้ยงให้วิญญาณมันตั้งอยู่ หรือเจริญงอกงามได้
พอไม่มีอาหารให้วิญญาณ
ครับ เมื่อวิญญาณมันไม่เกิดหรือไม่เติบโต นามรูปก็ดับไป
พอนามรูปดับ
วงจรทั้งหมดที่ตามมาก็ดับตามกันไปเป็นทอดๆเลยครับ สลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติ แล้วก็ความทุกข์ทั้งปวงนั้น ก็ดับไปด้วยกัน
อ๋อ
ดังนั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการดับอวิชชา ความไม่รู้นั่นเอง
พอพออวิชชาดับ
ใช่ครับ พออวิชชาดับ เจตนาและสังขาร ซึ่งเป็นต้นเหตุโดยตรงของวงจรทุกข์นี้ มันก็ดับตามไปด้วย
สรุปได้ว่าสุขและทุกข์ในใจเราเนี่ยเอ่อตามคำสอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่เป็นกระบวนการที่มีเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่จริงๆ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่มีช่องทางรับรู้คืออายตนะ แล้วก็มีการกระทบคือผัสสะ เกิดเป็นความรู้สึกคือเวทนา
อืม
โดยมีตัวขับเคลื่อนหลักๆ คือ ความไม่รู้หรืออวิชชา แล้วก็มีตัวหล่อเลี้ยงคือการฝังใจ หรือความยึดติดที่เรียกว่าอนุสัย หรืออุปาทานทำให้วงจรมันหมุนต่อไปเรื่อย
ใช่เลยครับ เมื่อเราลองพิจารณาดูกระบวนการเกิดดับของสุขทุกข์ที่มันเกี่ยวเนื่องกันเป็นสายโซ่แบบนี้แล้วเนี่ยคำถามที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะชวนให้เราไปคิดต่อกันได้ก็คือว่า
ๆ ค่ะ
ในบรรดาข้อต่อต่างๆ ของโซ่นี้ทั้งหมด จุดไหนล่ะครับ ที่มันดูเหมือนจะมีศักยภาพมากที่สุด ที่เราพอจะเข้าไปรู้ทัน เข้าไปเปลี่ยนแปลง หรือเข้าไปบริหารจัดการมันเพื่อจะนำไปสู่การคลาย หรือการหลุดพ้นจากความทุกข์ภายใน ตามแนวทางที่เนื้อหานี้นำเสนอไว้ได้บ้างครับ